สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุวรรณหมองเงียง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพนะครับเพลง ทุกตัวโลกมันนี้ยินดีหับโซมสองของน้องพาโศกเนาะ พอเม็ดเป็น พอเม็ดข้าวคั่วอบไก่อย่าเฮ็ดลูกละข้าวคั่วอบไก่ ไข่สะหัวใส่ไข่ใบมะกรูดมีอยู่ กินอบไก่นำกันเด้อพี่น้อง อบไก่อบไก่บ้าน นำลงจักหน่อยแล้วพอได้สดได้จำ อาหารแรงพี่น้อง มากินน้ำเด้อมากินน้ำเด้อ เมนูอบไก่บ้าน ใส่ใบมะกรูดใส่หอม หัวสิงไข่ หัวกระเทียมโอ้แสบๆหอมหวนๆเลยได้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเม็ดพนัก ซอกเห็ดดอกอบไก่ เคยอบกินดู มามามาเบิดสุขุสุคนอย่าลืมมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อบไก่อบไก่
เอาหมอมาเลย
กินเลยได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
แบบนี้ไปแล้ว
ไปไปไปอีหลาก็ไปกินไปกินตับก่อน
อยากกิน
เออกินตับก่อนสิป้อนนะ ฮะ
อยากกิน
กินข้าวกันจะปรุงเด้อ
โอ้ยอยากกินปิ้งหมกกล้วยนะแซนบ่มีหมกกล้วยลูกเอานั่งลง
อื่นก่อนมาอื่นก่อน
มาอื่นกันลูก
ทำมืดแล้วสิมาปิ้งมากล้วยมาเกลือเองหมดนี่
อยากกินแบบนี้นะ
กินมานี่ก็ไปหาแม่ ไปหาใช่
บอก มึงอืดไปเลยโอ้ย
นี่ มันมืดไปแล้วไปสิไปหาให้โตมันนี่
บอก
มืด
อะไรจะนะอามา
เอาประจำ
เนี่ย โอ้ยลืมบอกซะ
มันฮ้อนบ่
อุ่น
มาคายบ่
อืม
พอดีแท้บ่
ไอ้เห็นยัง
เออ
กินดีๆอย่าให้เล่นนั่งนะ
เอาคำไหน เอานำ เอาไป สวัสดีพี่น้อง
เอา อืมพ่อพ่อแม่ พ่อครับบอก
มันมันอยู่ข้างไหน
เขาก็
มา
เขาก็บัดดีไปลุงแม่ บัดดีไปลุงก่อน
ไปปะลุง
กินข้าวน้ำวาสนาเด้อ
แล้ว
น้ำไผ่
ปาดนะ
ไปนะ
อยู่ตาโป เห็นยัง
ไม่ได้ใส่สื่อนะฮะ
มาลุงอยู่ว่าพี่บ้าเขาได้เห็น อ่าเฮ้ย มาเลย อ๋อ
ต้องร้องอย่างนี้ผม
อะไรเหรอ
ต้องลม
นี่เจ้าไปกิน
โอ้ มาแล้วเอา
นี่แหละคนมันมีแขวนี่แหละ
มือกับปาก
เขามันก็รุดอ๋อคนมีแขว
น้ำมัน
อย่างนะ
นอนเบิ่ง นอนเบิ่ง
จะนอนกินข้าวเลย
นอนเบิ่งหรือว่า
นอนก่อน
นอนเบิ่งโทรศัพท์โอ้ย
อืม มันกินว่าเขา
มันเย็น เช็ดเช็ดเย็นมันสิลงไปเลยนะ
ปรากฏบ่
ก่อนบุคคลไปอีกคน
ว้าว
มันมากินข้าวเลยเจ้า
มันฉลาดขอมาลาพันฉลาด
มามามา มากินข้าวลูกมา เอา
ไปกินข้าวไปกินข้าว พ่อไปกินข้าวไป
บอกร่างกายก็
ไอ้เป๊ะนะ
เอา
โอ้ย
เอาจ้อยลูกเอาจ้อย อืม
อืมทำไม
เอาหน้าคนนะ
โอ้ยปิ้งไปเลย เดี๋ยวอะไร
โอ้ย อืม อืม
อืมอืมอืมแก้มใหญ่นะกินข้าวคำใหญ่ ใหญ่เลย
ทำใหญ่ทำใหญ่บ่
เดี๋ยวไปส่งเขาตั้งยากกว่าหมา
โอ้ยครับ อาจารย์ เอ้า อะไรมา
เทียมพร้อมเดียวกับหายใจ
อุ้ย น่าโทษ
อืม เอาไปนั่นแหละ
เพื่อนหัวย่ำแรงขึ้นสอนลูกสอนเมียกินดอง ไปกินดอง
กินแหละ เหมือนที่นี่
แม่พ่อบอกเอาตู้เย็น
นี่เราโซ่เราบอกไปฮะ
พ่อบอกเอาตู้เย็น
เรามาอ่ะ อ่ะบอกว่า
โน้ ไปหา
ใช่เลยมันเบิ่งแล้ว
ฟัง
นะ
อ่ะบอกว่า
ไปหา
อย่าเต้นลูก โอ้ยความแสบ
ตัวดับก่อนจังเปิดใหม่
ความแสบ ไปโรงเรียนกา เพิ่นบ่เรื่องหมู่เด้เพิ่นญาติยังญาติในครูเพิ่นก็บ่ไปใช่ละ ในครูให้เขียน เขียน ไปหากะไปปีนี้ ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องผักเบิ่งผักส้มกับกดไลค์กดแชร์ ส่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้องเอ้ยพอได้ค่าขนมให้นางไปซื้ออยู่โรงเรียนเนาะ นางก็ดี ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้าแล้วก็เอื้อยอ้ายทั้งหลายเด้อที่ support ให้วาสนามาตลอด สบายดี